ส่วนทางด้านของนายสุกรีสุภาวรีกุลนะคะนายกสมาคมกีฬาเพาะกายแห่งและฟิตเนสแห่งประเทศไทยค่ะเป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 นะคะโดยมีสมาชิกและคณะกรรมการบริหารสมาคมเข้าร่วมประชุมค่ะโดยวาระสำคัญในการประชุมครั้งนี้นะคะที่ประชุมได้มีมติกำหนดวันเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่ในวันที่ 17 สิงหาคม 2567 ค่ะซึ่งจะเป็นวันครบรอบ 71 ปีของการก่อตั้งสมาคมด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดคุยเรื่องของงบดุลและงบประมาณของสมาคมที่ติดปัญหาจากหน่วยงานในประเทศค่ะทำให้สมาคมไม่ได้งบประมาณสนับสนุนการจัดการแข่งขันภายในประเทศนะคะแล้วก็เรื่องของเงินอัดฉีดนักกีฬาที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ภูเก็ตในปี 2065 ต่อด้วยชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่เมืองบาตัมประเทศอินโดนีเซียในปี 2566 และรายการชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่เนปาลรวมถึงชิงแชมป์โลกที่เกาหลีใต้ด้วยค่ะนักกีฬาเนี่ยยังไม่ได้รับเงินอัดฉีดนะคะซึ่งเรื่องนี้นายสุกรีระบุว่าสาเหตุที่นักกีฬาเพาะกายไม่ได้รับเงินรางวัลเพราะติดปัญหาในเรื่องของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของสหพันธ์กีฬาที่ขึ้นตรงกับสมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติหรือว่า Sport Accord ค่ะจึงอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทบทวนและพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งเพื่อให้วงการกีฬาไทยทั้งหมดได้พัฒนาต่อไปค่ะ